มีคนบอกให้ spoil ซิงเกิลจังเก้นนะคะ ไม่ spoil เด็ดขาด แต่รู้เลยทุกคนรู้แล้วจะตกใจ เพราะหนูก็ตกใจเหมือนกัน ฮะ seriously ใช่เหรอ เพลงนี้เหรอ อะไรอย่างเงี้ย แบบ ฮะ
I want you, I want you, I need you, I need you, I love you, I love you ฟังจนหัวใจมันสั่น
ฮัลโหล มาแล้วค่ะ เย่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 พี่ออนผลสอบจะออกแล้ว อวยพรขอให้ได้คะแนนดีนะคะ เกือบและแอปไม่เตือน <laughs> แต่คิดว่าแอปเตือนนะ หนูว่าแอปจะแกล้งเธอไม่แกล้งค่ะ แต่สักพักอาจจะ error ก็ได้นะฮะ มีคนไปดู theater เป็นไงบ้างคะ theater โนมิกามิ น่าจะชอบกัน เพราะว่าโชว์ เอาจริง มันเป็นอะไรที่ดูดวิญญาณมากเหมือนกันนะ เหมือนแบบเสาร์อาทิตย์4รอบ แล้วก็อะไรที่มันวันจันทร์แล้วมีงานต่อ อย่างของหนูมีเรียนเต้นต่อใช่ปะก็จะรู้สึกร่างแบบ <laughs> อย่างเงี้ย อะไรอ่ะ ก็คือเหมือน music class อ่ะ เอ้ย ไม่ได้ music class dance class เบอร์ dance class ก็คือเหมือนใกล้จะเหมือนแบบหมดคอร์สของเขาแล้ว เขาก็เลยเหมือนจะแบบทำโปรเจกต์อะไรบางอย่างอย่างนี้ แล้วก็เลยต้องทวนท่า blah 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 ต่อของครูติ๊กก็จะเป็นแบบต่อท่าเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยมี choreograph นิดหน่อย โอ้ยมีคนส่งแบบตุมรุย thank you นั่นแหละค่ะ แล้วก็เหมือนแบบขนาดแค่ warm นะ แค่ warm จริงๆอ่ะ เหมือนแบบแค่ย่อขาลงไปก็ ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว คือแบบสุดจริง คือแบบเหนื่อยมาก แต่ก็สนุกดีนะ อยากสุ่มได้บ้าง ขอให้สุ่มได้เหมือนกัน ใช่ มีพี่ อุ๊ย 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 อยู่ดีๆเล็บก็เป็นวิงวิง <laughs> ไปทำเล็บมา ไปทำเล็บมา เห็นปะ อันนี้กับนี้นะ theater โนเมกามินะ <laughs> ขอให้ได้นะจ๊ะ จริง หนูเหมือนไปให้ยัน เขาเรียกว่ายันอะไรอะ ยันตรงฝ่ามือใช่ไหม ขอให้สุ่มได้นะคะ ติ้ง สุ่มได้จริงจ้า แล้วเขาก็เหมือนแบบตอนที่ออกจาก theater เขาแบบ นี่พี่สุ่มได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย นี่ ศักดิ์สิทธิ์จริงนะคะ เนี่ยทุกคนแต่หน้าม้ามันยาวอีกแล้วอะกำลังคิดอยู่ว่าจะตัดหน้าม้าให้เป็นแบบหนาขึ้นดีไหม หรือว่าแบบ เพราะว่าพอ C2 ใช่ปะ พอเหงื่อออกแล้วมันก็คือมันหายไปเลยอะไรเงี้ยกำลังคิดว่าหน้า หรือว่าแบบ มันก็เริ่มกึ่งๆยาวแล้ว มีคนบอกให้ spoil ซิงเกิลจังเก้นนะคะ ไม่ spoil เด็ดขาด แต่รู้เลยทุกคนรู้แล้วจะตกใจ เพราะหนูก็ตกใจเหมือนกัน ฮะ อย่างเงี้ยเลยแบบ ฮะ seriously ใช่เหรอ เพลงนี้เหรอ อะไรอย่างเงี้ย แบบ อยู่เงี้ย แบบ ตอนนี้เขาประกาศใช่ป่ะแต่หนูได้มีการถ่ายทำ react ไปเรียบร้อยแล้วนะคะก็สามารถติดตามได้เดี๋ยวเขาน่าจะปล่อย react มีหนูมีจี้มีวีมีพี่เชอร์มีมายูเพราะตอนนั้นอยู่หอด้วยกันก็แบบเรียกรวมกันเงี้ยแล้วก็แบบถ่าย react แล้วก็ ฮะแบบ ฮะ คือ ขอให้คำเดียวคือคำว่าฮะอะแบบฮะอะไรเงี้ยขอให้คำเดียวเลยให้คำเดียวในเพลงนี้ มีคนบอกให้อัปเดตอะไรเดี๋ยวอัปเดต iOS เหรอ หนูยังไม่อัพเลยนะตอนนี้มี spoil ว่ามี react <laughs> เนี่ยเขาเนี่ยพอบอกว่าฮะเนี่ยแล้วก็จะเริ่มมีคนถามเต้นเยอะไหมอะไรยังไง ตื้อตื้อตื้อ no ค่ะ no จะไม่บอกหนูจะให้คำเดียวคำว่าฮะสุดปังแบบฮะ ฮะ เนี่ยก็จะพูดฮะทางไลฟ์แล้วนะคะ อันไหนที่มันถาม deep ขอไม่เล่าอะไรนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะไปนู่นไปนี่กันใหญ่โตเดี๋ยวก็รู้ใจเย็นๆทุกคน ใจเย็นๆเดี๋ยวเราก็ได้รู้กันนะคะใจเย็นๆนะคะอย่าเพิ่งกดดันดิฉันนะคะ ดิฉันไม่บอกอะไรยกเว้นคำว่าฮะลองถามมาอีกสิก็จะฮะฮะ ปังจริงๆไหม ฮะ <laughs> ทุกคนรู้ก็จะคำว่าฮะเหมือนกันแหละ ขอผ่านเรื่องนี้ไปนะคะ มิว ปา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 กับปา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  เอาจริงยังหาของขวัญให้นอนออยู่เลยค่ะว่าอยากหาอะไรปีที่แล้วให้อะไรอ่ะ ให้ ของตกแต่งห้องปีนี้คิดอยู่ว่าจะให้อะไรดี ให้มันสมเกียรติและศักดิ์ศรีของเพื่อนบอยของเรานะคะ ไปสักแบบสักคำพูดเอาชื่อเฮ้ยเอาจริง อย่าพึ่งเลยสมมติคุณพี่มีแฟนใช่ป่ะ <laughs> แฟนคุณพี่จะเข้าใจหรือเปล่ามันมีคนสักชื่อหนูเหมือนกันแล้วก็เหมือนแบบ เราถ้าวันหนึ่งจะสักชื่อใครอ่ะใจเย็นๆนะหนูสักเป็นแบบ symbolic เกี่ยวกับพี่ดิวไหมเป็น story อย่างหนูได้ร่วมงานกับพี่หลังใช่ไหมพี่หลังเขามีสักนู่นนี่นั่นมีจานเมียชื่อแบบ เขาเรียกแฟนเขานะเรียกจานเมีย <laughs> นั่นแหละก็เหมือนแบบสักนู่นนี่มี story พี่เกิดที่ไหนแม่เป็นคนอะไรหรืออะไรเงี้ยว่าจะเป็นแบบ story อะไรเงี้ยอย่าเพิ่งสักชื่อหนูเลยหนูเกรงใจ พี่ต้องเผื่อในอนาคตคุณพี่มีแฟนด้วยนะคะคุณพี่ค่ะ แล้วถ้าเกิดแฟนคุณพี่แบบคนนี้ชื่ออะไรฮึมอะไรอย่างเงี้ย อะไรไม่เจ็บพี่มีคำแล้วคำพี่เองไว้ไปอวดได้รอดู
ไปแล้ว
หน้าเหมือนโมจิเลย ไม่ได้โมจิหมาเนยนะไม่ได้ <laughs> เอ้ยหรือหมาเนยชื่อเมจิหรือโมจิด้วยดิใช่ไหม
อ้ายไปแล้วนะทุกคน
ไม่ไปสักทีละนั่งนับถอยหลังเลยแหละ
บ๊ายบาย จูบูบู เป็นเต็มดูดูมาแล้วปู เธอเข้ามาอ้อนจนเหมือนว่าอุ้งเธอเข้ามาตบหัวใจ มาตบให้ฉันอุ้งฉันมางึกจังหัวใจ ไม่รู้ตัวมาก่อนจนเธอมายิ้มใส่เธอทำให้ฉันมางึกอยู่อย่างนั้นจะไม่ให้อุ้งเธอได้ไง